แล้ววันนี้นะผมก็จะพาเพื่อนนะมาดูแชมเปี้ยนนะครับผมที่น่าใช้ไต่ rank แล้วก็น่าฝึกเล่นในตำแหน่งของ top lane กันนะ
หากเพื่อนๆกำลังมองหาร้านเติมเกมที่มีคุณภาพถูกดีปลอดภัย 100% วันนี้ผมขอเสนอเพจพ่อมด Clever Pay การันตีคุณภาพจากผู้ใช้งานจริงมากกว่า 200,000 คน เดือนนี้พบกับโปร 12 12 add Line Clever Pay เพื่อดูโค้ดส่วนลด 100 บาททุกวัน ด่วนมีจำนวนจำกัด แล้วอย่าลืมนะครับ ยังมีโค้ด Kha'Zix ของผมสามารถใช้ได้ตลอดลดเพิ่มได้อีก และกิจกรรมบนเพจพ่อมด Clever Pay แจกของจุกๆ มูลค่ามากกว่า 30,000 บาท อย่าลืมไปร่วมกิจกรรมกันล่ะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ และอย่าลืมใส่โค้ด Kha'Zix เพื่อรับส่วนลด เพื่อที่เขาจะได้จ้างผมต่อนะทุกคน
ก็เดี๋ยวผมจะแบ่งหมวดหมู่ไปนะครับผมเอาเป็นตัวที่เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่ผู้เล่นใหม่สามารถเล่นได้นะครับผมแล้วก็จะไปขั้น advance ก็คือตัวละครที่เก่งๆ แล้วก็น่าใช้น่าฝึกนะครับผมเดี๋ยวผมจะเริ่มจากการเอาตัวละครที่เล่นง่ายๆก่อนนะครับถ้าพูดถึง top lane นะครับผมเอาแบบที่เล่นง่ายแล้วคลาสสิกที่สุดเลยนะผมก็ต้องแนะนำตัวนี้เลยครับผม กาเรนนะครับผมนี่ กาเรนเนี่ยเป็นตัวละครที่ ผู้เล่นหลาย ๆ คนน่าจะนึกออกนะครับผมว่าถ้าคิดอะไรไม่ออกนะหยิบกาเลนมาเลยครับกาเลนเนี่ยเป็นตัวละครที่ครบเครื่องมากๆในตำแหน่งของ top lane ยืนเลนแข็งมี damage โดนกดเลนยากแล้วก็มีครบทุกอย่างเลยยกเว้น mobility นะครับผมเขาเป็นตัวละครที่สามารถหยิบมาเล่นได้ทุกเกมนะถ้าเกิดสมมติว่าเพื่อนๆเนี่ยถูกหยิบไปตำแหน่งของ top lane แล้วไม่รู้จะเล่นตัวอะไรอะตัวของกาเลนนะครับผมจะมีจุดเด่นอย่างแรกเลยก็คือเป็น skill passive ที่จะช่วยในเรื่องของการรีเลือดนะครับผมเมื่อออกมาจากนอกการต่อสู้อย่างสมมติว่าถ้าเกิดเป็นเพื่อนน่ะไปยืน trade กับฝั่งตรงข้ามนะครับผมแล้ว trade อะไรกันเสร็จแล้วออกมาได้เนี่ยฝั่งตรงข้ามไม่มี sustain หรือไม่มีอะไรแล้วฆ่าเราไม่ตายเนี่ยตัวของกาเรนนะครับสามารถออกจากการต่อสู้แล้วก็ใช้เอฟเฟกต์ passive ที่เด้งเลือดออกมานะครับผมฟื้นฟูเลือดได้เรื่อยๆ จะทำให้เราได้เปรียบในการยืนเลนเราไม่ต้องกลับบ้านบ่อยนั่นเองสำหรับผู้เล่นใหม่มือใหม่ที่หัดเล่น top lane แล้วไม่รู้จะเล่นตัวอะไรลองหยิบกาเรนมาเล่นดูครับอาจจะช่วยเพื่อนได้ ตัวละครตัวต่อมานะผมขอแนะนำตัวของมอลไฟเลยนะครับผมพี่หินก้อนนี้นะครับผมมอลไฟเนี่ย top lane เนี่ยผมจะขอแนะนำเป็นตัวของสายแท้งนะครับไม่แนะนำให้เอาไปเล่นสาย full เวทนะถ้าสาย full เวทเอาไปเล่นในตำแหน่งของ support หรือเลนกลางน่าจะโอเคกว่า แต่ว่ามอลไฟเนี่ยเขามีข้อดีหลาย ๆ อย่างนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการยืนเลนที่แข็งมาก ๆ แล้วก็มีประโยชน์ใน teamfight สุด ๆ นะครับผมแต่เขาเป็นตัวละครที่สามารถเอามาเคาน์เตอร์พวกตัวละครที่เน้นในเรื่องของการ auto attack หรือการโจมตีได้นะพวกตัวละครที่ตีไวๆเนี่ยมาสู้กับมอร์ไฟเนี่ยสู้ลำบากนะเขามีความสามารถจาก skill 3ที่ทำการลดความเร็วโจมตีของฝั่งตรงข้ามลงทำให้การ trade ของฝั่งตรงข้ามนั้นลดประสิทธิภาพลงนั่นเอง ก็โดยรวมแล้วตัวของมอร์ไฟเนี่ยเป็นตัวละครที่เล่นไม่ยากครับเอฟเฟกก็ไม่มีอะไรมากครับผมกด skill 1ต่อไปศัตรูเดินเข้ามาจะมา trade กับเรากด skill 3นะฮะแล้วกด skill 2ไล่ทุบเขาแล้วก็ถ้าเกิดจะเปิดใน teamfight ก็พยายามใช้ skill ultimate ชนให้โดนหลาย ๆ ตัวนะก็ทำให้ตัวของมอร์ไฟนั้นแบกทีมได้ แล้วก็มีความสามารถในเรื่องของการยืนเลนให้แบบหนาๆเลยให้กับเพื่อนร่วมทีมของเรา ตัวละครตัวต่อมาที่ผมจะแนะนำให้กับผู้เล่นใหม่นะนั่นก็คือตัวของ เรเน็กตันนั่นเองนี่เจ้าจระเข้ตัวนี้ ซึ่งจระเข้เนี่ยไม่ว่าจะทำคลิปกี่สมัยนะอย่างกี่ปีที่ผ่านมานะผมก็ยังยกให้เขาเป็นอีกหนึ่งตัวละคร top lane ที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับผมแล้วก็เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่ด้วยนะ ตัวของเรเน็กตันนะครับผมมีจุดเด่นก็คือเขาสามารถกดดันศัตรูได้อย่างหนักหน่วงนะสำหรับคนที่ชอบเล่นแนวแบบดุดันนะกดเลนฝั่งตรงข้ามหยิบเรเน็กตันมาหรือหัดเล่นตัวของเรเน็กตันนะจะติดใจตัวของจระเข้ตัวนี้แน่นอนนะก็เป็นหนึ่งตัวละครที่แนะนำว่าผู้เล่นใหม่ควรหัดมาเล่นนะตัวของเรเน็กตันนั้นไม่ได้เล่นยากอะไรเลยนะส่วนใครที่อยากทำคลิปสอนหรือสนใจเจ้าจระเข้ตัวนี้เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ในอนาคตข้างหน้านะครับ และตัวละครตัวต่อมาที่ผมจะแนะนำให้กับเพื่อนๆเนี่ยก็ได้แก่ตัวละครของด็อกเตอร์มุนโดนะครับผมด็อกเตอร์มุนโดเนี่ยเป็นตัวละครสายแท้งนะฮะที่เล่นไม่ยากแล้วก็เก่งมากๆเลย โดยจุดเด่นของตัวด็อกเตอร์มุนโดนะจุดเด่นหลักๆเลยก็คือในเรื่องของการ sustain นะครับผมแต่ว่าด็อกเตอร์มุนโดเนี่ยเขาจะเป็นตัวละครขาตายที่ต้องวิ่งเข้าไปนัวกลาง teamfight นะไม่มี skill กระโดดหวือหวาอะไรนะครับผมเป็นหนึ่งตัวละครที่เล่นไม่ยากนะครับผมสามารถหัดเล่นได้นะผู้เล่นใหม่ๆนะครับแต่ก็ระวังนิดนึงนะตัวของด็อกเตอร์มุนโดนะอาจจะแพ้ item ตัดเลือดนะครับ แล้วตัวละครตัวสุดท้ายที่ผมจะมาแนะนำให้กับผู้เล่นใหม่นะครับผมก่อนที่จะไปแนะนำตัวละครที่มันเล่นยากนะครับ ก็ได้แก่ตัวละครของเมาคลายนั่นเอง เจ้าต้นไม้ตัวนี้นะสามารถเอามาเล่น top lane ได้นะ หรือเอาไปเล่น support ก็ดีป่าก็ดีนะครับผมแต่ถ้าเกิดเรานะมาได้ top lane แล้วไม่รู้จะเล่นตัวอะไรนะเมาคลายก็เป็นอีกตัวละครที่ตอบโจทย์นะครับผมว่าเขาเป็นตัวละครที่ยืนเลนเก่งมากๆ จากในของความสามารถในเรื่องของการโซนพื้นที่จากการวาง skill 3ลงไปในหญ้านะศัตรูที่เดินเดินเข้ามาใกล้หญ้าเนี่ยก็จะโดนระเบิดลูกโอ๊กนะครับผมหรือ skill 2ที่สามารถล็อกขาศัตรูได้เวลาแบบป่าเราจะมา gank หรือมาช่วยเนี่ยเราสามารถรับ gank เพื่อนได้ดีมากๆ หรือ skill 1ที่ไว้ใช้ trade ในเลนได้นะที่มันจะต่อยเป็นพลังชีวิตนะแล้วก็ทำการกระแทกศัตรูด้วย หรือจะเป็น skill ultimate นะที่ทำการเรียกเถาวัลย์ออกมาสามารถใช้เปิด teamfight ได้ดีมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นจังหวะรุกหรือรับนะตัวของมอคายก็สามารถเล่นได้ดี มี passive ในเรื่องของการเด้งเลือดนะทำให้ตัวของมอคายสามารถยื่นเลนได้ค่อนข้างแข็งเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจที่เล่นตัวตำแหน่งของ top lane แต่ไม่รู้ตัวอะไรนะผมบอกเลยว่าเมาคายเป็นตัวละครที่ตอบโจทย์มากๆโอเคเดี๋ยวผมขอแถมให้อีกตัวหนึ่งแล้วกันนะสำหรับตัวละครที่เล่นไม่ยากนี่ผมก็ขอตัวเราเป็นตัวละครของออนนั่นเองนะครับ ออนเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่จัดได้ว่าเก่งมากๆ แล้วก็มีประโยชน์ต่อ teamfight สุดๆนะครับผมแล้วก็ยืนเลนแข็งด้วยนะ ก็มาเริ่มกับ skill คร่าวๆของตัวออนนะเขาจะมีความสามารถจุดเด่นเลยก็คือเขาสามารถซื้อของที่ไหนก็ได้นะโดยที่ไม่จำเป็นต้องกลับบ้านนะเป็น passive เดียวนะแชมเปี้ยนตัวนี้ที่ทำได้ในเกม WildRift นะตอนนี้นะครับผมแล้วตัวของออนเนี่ยก็สามารถอัปเกรดเนี่ยทำการให้ stack เพื่อนแบบว่าทำให้เพื่อนนะซื้อของที่ไหนก็ได้ด้วยโดยการไปตีของใกล้ๆนะแต่ว่าต้องถึงให้เลเวลกำหนดก่อนนะ แล้วก็จะมี skill ที่ 1 ที่สามารถแบบว่าสร้างกำแพงออกมากันฝั่งศัตรูได้นะฮะแล้วก็มี skill 3ที่สามารถทำ combo ควบคู่กันไปเพื่อโหม่งกำแพงนั้นให้แตกและศัตรูก็จะโดน knock up แล้วก็ skill 2ที่พ่นไฟแล้วก็สร้าง stack แล้วตีแรงขึ้น แล้วก็จะมี ultimate ที่สามารถเรียกแพะภูเขาออกมาโจมตีศัตรูแล้วเราก็สามารถโหม่งแพะภูเขานั้นพุ่งกลับไปหาศัตรูอีกรอบหนึ่งแล้วก็ทำการ knock up หมู่ได้นะสามารถเปิด teamfight ได้จากระยะไกลเลยเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เก่งโคตรๆเลยนะครับผมแล้วก็มีประโยชน์ต่อทีมมากๆ แนะนำว่าให้ฝึกเล่นนะสำหรับตัวของออนนะครับเล่นไม่ยากเลย ตัวละครตัวต่อไปนะจะเป็นตัวละครที่เริ่มเล่นยากขึ้นมา แต่ว่าบอกเลยว่า meta นี้พี่แกมาแรงแล้วก็เก่งมากๆนะตัวแรกครับได้แก่ตัวละครอย่าง Mordekaiser นะครับผมนี่ Mordekaiser เนี่ยโดน nerf ติดต่อกันหลาย patch มากๆนะด้วยความที่เขาเก่งมากๆเนี่ยในช่วงนี้นะเป็นตัวละครที่ใครหลายๆคนน่าจะรอจากในเวอร์ชัน PC นะแล้วพอมาก็คือไม่ผิดหวังเลย ก็ตัวของ Mordekaiser เนี่ยจะมีจุดเด่นจาก passive นะที่ทำการโจมตีใส่ศัตรูครบ 3 ครั้งจะทำการสร้างคลื่นนะครับผมเป็นคลื่นพลังที่แบบหมุนรอบๆตัวเนาะถ้าเกิดเราไปยืน trade กับเขาในขณะที่ตัวของ Mordekaiser มี skill นี้อยู่นะก็ทำการ burn ความเสียหายใส่ศัตรูเรื่อยๆมี skill ที่1เนี่ยที่สามารถทุบศัตรูได้รุนแรงมากๆหากมีเป้าหมายเดี่ยวแล้วก็ skill ที่ 2 ที่ทำการสร้างโล่ขึ้นมานะเป็น skill ที่เอาไว้ใช้ outplay ได้ดีมากๆหรือใช้ heal ได้ก็ดีเช่นกันแล้วก็จะมี skill ที่ 3 ที่สามารถทำ CC นะดึงศัตรูเป็นหมู่มาได้นะแล้วก็จะมี skill ultimate สุดขี้โกงนะที่สามารถลากศัตรู1ตัวนะไปผวด 1-1 กับเขาที่บราซิลนะครับผมเป็น skill ที่ขี้โกงมากๆเลยนะถ้าเกิดฆ่าได้เนี่ยก็จะทำการขโมย status ฝั่งตรงข้ามมาด้วยนะไม่ว่าจะเป็นเกราะนะครับต้านทานเวทพลังโจมตีพลังเวทเป็นต้น เป็นตัวละครที่ เล่นไม่ได้ยากมากนะที่จะกล่าวที่อธิบายมาแต่ก็เป็นอีกตัวละครที่ต้องควรฝึกก่อนเอาไปเล่นจริงนะ ต่อมาครับผมก็จะเป็นตัวละครของเออร์กรอตนะครับผมเออร์กอตเนี่ยเป็นหนึ่งตัวละครที่บอกได้เลยว่าเก่งเก่งมากๆนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นเป็นเนี่ยเป็นตัวละครที่น่าเอาไปใช้ไต่ rank มากๆเลยนะครับมีช่วงหนึ่งนะตัวของเออร์กอตนี่โดนแบนแทบทุกเกมเลยนะเขาเป็นตัวละครที่เก่งมากๆในเรื่องของการยืน trade นะครับผมการทำ damage การทำ CC teamfight คือดีหมดแทบทุกอย่างเสียงเดียวคือตัวของเขาไม่มี sustain นะครับ ก็ skill คร่าวๆของเขานะก็คือตัวของเออร์กอตเนี่ยจะมีขาเหมือนปูใช่ไหมถ้าเกิดเราไปเดินใกล้ๆเขาเนี่ยมันจะมี passive เหมือนเป็นปืนลูกซองนะยิงใส่ศัตรูนะมันจะยิงแรงตามโบนัสพลังชีวิตด้วยนะบอกเลยว่า passive ของเออร์กอตเนี่ยยิงแทงล้มนะครับผมแล้วก็จะมี skill ที่ 1 ที่สามารถโจมตีศัตรูแล้ว slow ได้ skill ที่ 2 ที่ทำการปรับเปลี่ยนการโจมตีปกติกลายเป็นปืนกลแล้วก็โจมตีศัตรู burn เลือดเรื่อยๆแล้วก็จะมี skill 3 ที่ทำการสร้างโล่แล้วก็สามารถยกศัตรูนะให้กระเด้งออกไปข้างหลังได้แล้วก็จะมี skill ultimate ที่ทำการยิงฉมวกดึงศัตรูนะครับผมแล้วถ้าเกิดศัตรูเนี่ยตายเนี่ยหรือพลังชีวิตถึงเกณฑ์นะสามารถกดใช้ได้อีกครั้งหนึ่งเมื่อทำการดึงศัตรูตรงนั้นเข้ามาประหารนะครับผมแล้วถ้าเกิดเราไปประหารศัตรูตรงนั้นตรงกลางวงเนี้ยศัตรูตัวอื่นนะก็จะได้รับผลกระทบเป็นผล fear นะทำให้ตัวของเออร์กอตเนี่ยขี้โกงมากๆนะครับผม เป็นหนึ่งตัวละครที่ควรหัดเล่นนะครับผมบอกเลยว่าใครที่อยากจะไต่ไป rank สูงๆเนี่ยตัวของเออร์กอตสามารถช่วยคุณแบก rank ได้ดีมากๆตัวต่อไปผมจะไม่พูดก็คงไม่ได้นะตัวละครตัวนั้นนั่นก็คือ เอช็อกนั่นเองครับผมนี่ คงเป็นขวัญใจของใครหลายๆคนนะสำหรับพี่ปากแซบคนนี้นะดาคลินตัวนี้ เอท็อกเนี่ยมีจุดเด่นอย่างหนึ่งก็คือดูดเลือดนะครับบอกเลยว่าตัวของเอท็อกเนี่ยดูดเลือดเก่งมากแล้วเขาเป็นตัวละครที่เก่ง1-1โคตรๆนะครับผมเอาไปยืน top lane นี่ใส่บวกแบบใส่นัวได้ทุกตัวนะถ้าเกิดเล่นดีๆ ก็ skill ของเอท็อกเนี่ย skill ที่ 1 ของเขาสามารถกดได้ถึง 3 ครั้งเลยแต่ถ้าเกิดใช้โดนไปปลายได้ถึง 3 ครั้งเนี่ยมัน knock up ทั้ง 3 ครั้งเลยแล้วก็ damage รุนแรงมากๆนะครับมี skill ที่ 2 ที่สามารถดึงศัตรูแล้วก็ slow เอาไว้ได้นะพอถึงเกณฑ์ถ้าศัตรูออกจากวงไม่ได้เนี่ยมันจะดึงศัตรูกลับมาตรงกลางอีกรอบนึงนะเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่ารำคาญมากๆแล้วก็มี skill 3ที่ทำให้ตัวของเอท็อปนั้นสามารถ มุดแบบว่าผ่านช่องแคบนู่นนี่นั่นได้แล้วก็เอาไว้ใช้ combo กับ skill หนึ่งนะแล้วก็มี skill ultimate ที่ทำการเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่นะเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็เพิ่มผลการ heal ให้ตัวของเอช็อกบอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างขี้โกงมากๆเขานั้นสามารถเปิด fight ให้เพื่อนได้ยืน team fight เนี่ยแล้วก็ไหล team fight ได้เป็นหนึ่งตัวละครตัวแบกเลยนะสามารถเล่นได้ตั้งแต่ rank ต่ำๆจนถึง rank สูงๆเลยสำหรับตัวของเอช็อกแต่ค่อนข้างเล่นยากนิดหนึ่งควรฝึกก่อนนะ ตัวละครตัวต่อมาเนี่ยสำหรับพวก introvert ทั้งหลายนะไม่ชอบเข้าสังคมเนี่ยตัวของไซออนนะครับผม ไซออนเนี่ยเป็นตัวละคร top lane ที่บอกได้เลยว่าโคตรน่ารำคาญนะครับผมถ้าเกิดเจอคนเล่นเป็นนะบางทีการแจกของไซออนเนี่ยก็สามารถแบกทีมได้นะครับไม่จำเป็นต้อง kill เยอะฆ่าเยอะช่วยเยอะเลยนะตัวของไซออนเนี่ยเป็นตัวละครที่ถ้าเกิดเราสู้เลนเขาไม่ได้นะครับหรือปล่อยให้เขาอยู่เลนคนเดียวอย่างเงี้ยไม่สนใจโลกอะไรเงี้ยตัวของไซออนเนี่ยเขาจะหลอยบ้านเราจนแหกจนยับไปหมดเลยนะแล้วก็มี skill ultimate ที่สามารถวิ่งไปโยกไปเลนนู้นเลนนี้ได้แล้วก็สามารถใช้เปิดไฟได้ด้วยนะก็ถ้าเกิดเจอคนที่เล่นไซออนเป็นๆเนี่ยบอกเลยว่าตัวของเขาเนี่ยค่อนข้างน่ารำคาญมากๆเลยเขาจะมี passive ในเรื่องของการเพิ่มโบนัสพลังชีวิตนะแบบว่าเพิ่มได้เรื่อยๆเลยนะยิ่งเขาแบบว่าปล่อยเกมระยะเวลาที่เกมมันนานเกินไปตัวของไซออนก็จะเลือดเยอะขึ้นเรื่อยๆนะมี skill ที่หนึ่งที่สามารถชาร์จเนี่ยแล้วก็ knock up ศัตรูแล้วก็สร้างความเสียหายได้อย่างรุนแรงมากๆถ้าเกิดโดนเขาดักพุ่มหรืออะไรเงี้ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างขี้โกงนะแล้วก็มี skill ที่ 2 ที่ทำการสร้างโล่แล้วก็ระเบิดได้ skill ที่ 3 ที่สามารถสร้างนะครับผมแบบว่าผลัก minion ให้มาโดนเราแล้วก็โดน slow อะไรอย่างนี้ ก็ประมาณนี้สำหรับตัวของไซออนแต่ว่าเขาจะเป็นตัวละครที่ ถ้าเกิดไปเล่นในทาง teamfight อ่ะเขาจะมีจุดเด่นในเรื่องของการเปิด teamfight แล้วก็ยืนให้เพื่อนแล้วก็ทำซีซีได้ค่อนข้างดีมากๆจาก ultimate ที่ชนแล้วก็ knock up แล้วก็ skill ที่ 1 ที่ทำการยกแล้วก็ knock up อีกนะครับผมยก stun นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดตานั้นอ่ะ เขาไม่มาออกเขาก็จะกด ulti วิ่งนะครับผมเคลียร์ minion แล้วก็ถอยบ้านเราจนแตกยับเลยนะครับผมก็สำหรับคนที่ชอบเช่นแบบว่าชอบเล่นแยกดันนะไม่ชอบสุงสิงกับใครตัวของไซออนตอบโจทย์มากๆนะ ตัวละครตัวต่อไปนะครับผมนี่บอกได้เลยว่าเป็น meta ในช่วงนี้นะก็คือตัวละครของคามิลนะครับผมนี่ คามิลเนี่ยเป็นตัวละครที่บอกได้เลยว่า meta ปัจจุบันเนี่ยเก่งมากๆเลยแต่ว่าหาคนเล่นดีๆค่อนข้างยากนะเขาเนี่ยมีจุดเด่นในเรื่องของการที่เขาสามารถละลายแทงได้นะจาก skill ที่ 1 ของเขาที่ทำการเตะเป็น True Damage นะครับผมจะมี passive เนี่ยที่ทำการ มีจุดเด่นในเรื่องของการที่เอาไว้เคาน์เตอร์หรือยืน trade ในเลนนะก็คือ passive ของคามิลเนี่ยมันจะมีความสามารถก็คือถ้าเกิดเขาไปเตะตัวที่มีเป็นความเสียหายกายภาพเขาจะได้รับโล่ป้องกันความเสียหายกายภาพแต่ถ้าเกิดไปเตะตัวเวทเขาจะได้โล่ป้องกันเวทมาเนี่ยคือข้อดีนะครับในการยืนหนึ่งหนึ่งของเขาในเลนถ้าสมมุติว่าตัวละครในเลนของเขาในแง่ของเป็นตัวเวทเขาเตะ trade ตัวก็จะได้รับโล่เวทขึ้นมาก็ทำให้มีโอกาสในการ trade เราจะได้เปรียบมากขึ้นนะแล้วก็จะมี skill ที่ 2 ที่สามารถปาด slow ศัตรูแล้วก็เด้งเลือดในตัวไว้ใช้เคลียร์ creep กดเลนศัตรูนะครับผมตอดเลือดอะไรไปนะแล้วก็จะมี skill ที่ 3 ที่สามารถใช้มุดข้ามกำแพงนู่นนี่นั่นได้เปิดทำจังหวะหรือใช้หนีนะครับผมแล้วก็จะมี skill ultimate สุดขี้โกงที่สามารถใช้ outplay เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการกระโดดหลบฝั่ง skill ฝั่งตรงข้ามหรือการใช้ดักจับฝั่งตรงข้ามเนี่ยหรือจับตายตัวละครสำคัญสำคัญจากฝั่งตรงข้ามนะ skill ultimate ของคามิลเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างมีประโยชน์สุดๆเลยเป็นตัวละครที่ เก่งแต่อาจจะเล่นยากเนี่ยสำหรับใครที่สนใจเนี่ยแนะนำว่าให้ไปฝึกในโหมด PVP หรือไปทดลอง skill ให้ช่ำก่อนนะแล้วค่อยเอามาเล่นนะครับผมส่วนใครที่อยากได้คลิปสอนเล่นเนี่ยเดี๋ยวอนาคตข้างหน้าทำให้แน่นอนสำหรับตัวละครของคามิล ตัวละครตัวต่อไปนะครับผมเป็นตัวละครของดาเรียสนะครับผมดาเรียสเนี่ยไม่พูดคงไม่ได้นะเขาเป็นหนึ่งตัวละครที่จัดได้ว่าเก่งมากๆนะครับในตำแหน่งของ top lane เขาเป็นตัวละครที่ trade ได้1-1โคตรน่ากลัวเลยครับผมแล้วเขาเป็นตัวละครที่สามารถไหลใน teamfight ได้ดีมากๆนะจาก skill ultimate ของเขาก็ passive คร่าวๆนะครับผม skill คร่าวๆเนาะ passive นะครับผมก็คือตีแล้วเลือดไหลนะครับผมถ้าเกิดตีครบ5 stack เนี่ยมันก็จะไป combo กับ ulti ได้ทำให้สับเป็น true damage แล้วก็มีโอกาสไหลได้นะโดย ulti ของดาเรียสเนี่ยถ้าเกิดสับตาย1ตัวมันจะ reset แล้วก็กดได้เรื่อยๆนะครับผมมี skill ที่3นะครับที่สามารถดึงศัตรูได้ถ้าเกิดมีใครเดินหลุดมาเราสามารถกระชากเขาได้แบบบังคับ spell หรือตัดเขาให้ตายไปได้เลย skill ที่ 2 ที่ตี slow แล้วก็ skill ที่ 1 ที่ทำการปาดนะครับผมหมุนดาบรอบตัวเนาะแล้วก็ถ้าเกิดศัตรูโดนปลายเนี่ยมันก็จะแรงแล้วก็จะฮิวเลือดให้กับตัวของดาเรียสด้วยเป็นหนึ่งตัวละครที่เก่งมากๆแล้วก็เล่นไม่ได้ยากมากนะอาจไปฝึก ช่ำๆให้เข้าใจ skill รู้จังหวะนิดๆหน่อยๆก็สามารถใช้ไต่ rank ได้แล้วสำหรับตัวของดาเรียส ตัวสุดท้ายที่อยากจะแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับผมอันนี้ผมจะไม่พูดในส่วนของตัวละครที่มันเล่นยากๆนะครับแต่ตัวเนี้ยก็ไม่ได้เล่นยากมากแต่ก็แนะนำว่าให้หยิบมาเล่นนะเพราะค่อนข้างขี้โกงนะตัวของ เซตโตะครับผม เซตโตะเนี่ยเป็นตัวละครที่เก่งมากๆนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ trade ในเลนหรือการเปิด teamfight นะครับผมก็ตัวละครของเขาเนี่ยเก่ง1-1มากๆนะมาเริ่มกับ passive ของเขานะก็คือ passive ของเขาจะเป็นการแบบว่าต่อยสลับกันนะหมัดซ้ายขวานะเป็นหมัดเย็บนะครับผมก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับต่อย2ทีนะครับผมแล้วก็ skill ที่ 1 ก็เป็นการเพิ่มในแง่ของความเสียหายการโจมตีปกติครั้งถัดไป2ครั้งนะก็เหมือนเป็นการหมัดเย็บแต่ว่ารุนแรงขึ้นแล้วก็ถ้าเกิดเราวิ่งหาศัตรูเนี่ยเราก็จะวิ่งไวขึ้นด้วยจุดเด่นของเขาก็คือ skill ที่2นั่นเองเนี่ย skill ที่2ของตัวเซตเนี่ยเขาจะทำการเก็บชาร์จความเสียหายนะเป็นค่าความโกรธนะครับผมแล้วพอเราเก็บเต็มแล้วเราใช้ skill 2เนี่ยเราจะได้โล่ที่เยอะมากๆนะแล้ว skill ที่2ก็ทำการต่อยเป็น True Damage นะถ้าเกิดศัตรูอยู่ตรงกลางบอกได้เลยว่าเป็นตัวละครที่ทั้งถึกทั้งแรงนะถ้าเกิดใครมาโดน skill 2ของเซตโตต่อยตอนที่ stack เต็มๆแล้วมีของฟูๆเนี่ยตัว AD Carry หรือตัว mage บางๆเนี่ยสามารถโดน one shot ให้หายไปได้เลยนะครับแล้วก็ skill ที่ 3 ที่เป็น CC นะสามารถจับศัตรู2ตัวมาโขก stun กันได้แล้วก็มี skill ultimate นะครับผมที่สามารถใช้เปิด teamfight หรือใช้แบบว่าทุ่มตัวละครสำคัญสำคัญฝั่งตรงข้ามให้ออกไปอย่างเช่น jungle กำลังเปิด object อยู่อะไรเงี้ยเราสามารถกดทุ่มตัวละคร jungle ฝั่งตรงข้ามให้ออกจากบ่อมังกรหรืออะไรแล้วก็ทำให้ป่าเราเข้ามาแย่งจังหวะได้ดีมากๆนะสำหรับตัวของเซตโตก็สารพัดประโยชน์นะเป็นตัวละครที่น่าฝึกเอามาเล่นเนี่ยใน rank ช่วงนี้ โอเคครับผมนี่ก็จะเป็นคร่าวๆนะสำหรับตัวละครใน top lane เนี่ยที่น่าเล่นใน meta นี้นะครับผมก็หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆกันนะส่วนตัวละครบางตัวที่ผมไม่ได้พูดถึงเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะตอนนี้คลิปมันค่อนข้างยาวแล้วผมจะเอาตัวละครที่มันเล่นไม่ยากมากๆนะพวกตัวละครที่เล่นแบบยากๆเลยอย่างเช่นฟิโอล่าไอเรียรีเวนอะไรพวกนี้ผมขอไม่พูดถึงนะแล้วก็ถ้าเกิดตกหล่นตัวไหนไปก็สามารถเสริมโดยการคอมเมนต์ได้นะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับอยากให้ทำคลิปแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทยอยทำให้เรื่อยๆนะใครที่อยากสนับสนุนผมให้กำลังใจผมเนี่ยก็สามารถ donate เป็นกำลังใจให้กันได้นะไม่ว่าจะเป็นระบบ Super Thanks จากทาง YouTube หรือลิงก์ donate ที่อยู่ใต้ description เลยโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วครับผมขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมคลิปผมจนจบไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ